มีคนชอบแซะเราทำไงดีคะปล่อยค่ะช่างแม่งมันค่ะมันอยากแซะก็แซะไปมันขี้ฉายพวกหาเนี่ย จำไว้นะยิ่งเขาแซะเราบ่อยยิ่งเขานินทาเราบ่อยแปลว่าเรามีตัวตนในชีวิตเขาแล้วเรามีอิทธิพลกับเขามาก จนที่เขารู้สึกว่าแบบ อีดอกขอนินทาหน่อยเถอะไม่นินทาอีเหี้ยนี่นอนไม่หลับจริงๆแต่เราไม่ต้องไปให้ค่าไม่ต้องไปสนใจค่ะปล่อยเมินค่ะพวกนี้เราห้ามเขาไม่ได้ค่ะอย่าเอาก้อนหินไปไล่ปลาหมาเพราะยิ่งถ้ายิ่งปลาแม่งยิ่งยิ่งไล่กัดยิ่งเห่าเราหนักกว่าเดิม ทางที่ดีเราก็แค่ไล่ มันก็จะตกใจ แล้วเดี๋ยวมันก็จะหยุดแต่สุดท้ายมันก็จะเห่าต่อ ปล่อยค่ะ ไม่ต้องไปวิ่งไล่ตี สุดท้ายตีไปดีไม่ดีโดนหมากัดอีกหมาวิ่งไล่อีกมันไปตามพวกมาอีกมึงวิ่งหนีทันเหรอเอาจริงอุ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าเบื่อหมาไม่ดีบาปอย่าคิดอย่างถามจริงเกิดเป็นคนสวยต้องลดตัวไปทะเลาะกับหมาเหรอ คิดสาวคิดนิดนึงคิดจ้าเราเป็นคนสวย เรามีคุณค่าในตัวเราเองหน้าที่การงานดีเรานู่นนี่นั่นเราดูแลชีวิตตัวเองดีเราเป็นคนมีคุณค่าในตัวเราเอง แล้วเราต้องเสียเวลาลงไปทะเลาะกับหมาเอาอย่าเบื่อไปวางหมาจริงเอาจริง อืม เอาไม้ไล่ทุบหัวหมาอืมเอาจริง คิดก่อนเสียเวลา เชื่อเถอะยิ่งเรามีความสุขมากอีพวกที่เกลียดเรามันยิ่งทุกข์เท่าตัวเพราะว่าเขาอะ แบบไฟมันสุมใจอะมึงเข้าใจปะ แล้วยิ่งแบบเรา เราไม่ยุ่งเราไม่ให้ค่ามันก็จะยิ่งมีความรู้สึกว่า ทำไมมันไม่รู้สึกอะไรเลยวะ ทำไมมันไม่รู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนเลยวะ ทำไมวะมันก็จะเกิดคำถามเว้ย มันก็จะเกิดคำถามทีนี้มันก็จะไม่เข้าใจมันก็จะครุ่นคิดมันก็จะคิดถึงมึงมันก็จะพร่ำเพ้อถึงชื่อมึง สรุปสุดท้ายก็แพ้ภัยตัวเองไม่ประสาทแดกเป็นบ้าก็ศรีธัญญาจ้ะ ปล่อยจ้ะถ้าเรารู้ว่าเขาไม่ชอบเราเราก็แค่ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาแต่ถ้าเรารู้ว่าคนที่เขาไม่ชอบเราเรายังต้องเจอในหน้าที่การงานเราก็แค่ทำทุกอย่างให้มัน เฉพาะงานอ่ะมึงเข้าใจป่ะแต่ชีวิตจริงเราก็ไม่ได้ไปเกลือกกลั้วไปวุ่นวายไง อย่าให้ค่าอะไรที่มัน toxic กับชีวิตเราอะไรที่ไม่จำเป็นกับชีวิตเราไม่ต้องไปให้ค่า คนพวกนี้ต่อให้เขาไม่ได้อยู่ในชีวิตเราก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราแย่ และการที่เขาอยู่ในชีวิตเราก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีเข้าใจปะ